คณะรัฐมนตรีรับทราบผลการประชุมบูรณาการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ตามที่สสช.เสนอค่ะ พร้อมเห็นชอบในหลักการโครงการของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดจำนวน 4 โครงการ กรอบวงเงิน 200 ล้านบาท โดยให้ขอรับจัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 งบกลาง และให้สำนักงบประมาณพิจารณาความพร้อม ความคุ้มค่าและความเหมาะสมตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เห็นชอบในหลักการของโครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชน กรอ.กลุ่มจังหวัด 5 โครงการ กรอบวงเงิน 200 ล้านบาท โดยให้ส่วนราชการเจ้าของโครงการขอรับจัดสรร และเร่งทำข้อเสนอโครงการ โดยให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการใช้จ่ายอย่างรอบคอบค่ะ พร้อมทั้งสนับสนุนการพัฒนากลุ่มจังหวัดสู่เป้าหมาย เชื่อมโยงอนุภูมิภาคและจุดหมายการพักผ่อนริมโขง โดยพัฒนาการท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขง เชื่อมโยงวัฒนธรรมชุมชน ยกระดับการเกษตรสู่เกษตรมูลค่าสูงอย่างยั่งยืน พัฒนาขีดความสามารถโครงข่ายคมนาคม เชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เสริมสร้างทักษะแรงงาน และความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน และยกระดับการบริหารจัดการน้ำและทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล อันจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตให้ชุมชนในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ